ต้องบอกว่าล่าสุด หลิวมนัสวีโผล่ไอจีบุ๋มปนัดดา หลังฟาด เพื่อนหนุ่มกะลา แซะพาดพิงเมียหลวงให้อาหารผัวไม่เต็มที่ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ตัวแม่วงการอย่าง บุ๋มปนัดดา ทนไม่ไหวฟาดเดือดหลังเห็นข่าว เพื่อนหนุ่มกะลา พาดพิงเมียหลวง จูนเพ็ญชุลีว่าให้อาหารกับผัวไม่เต็มที่ จนต้องออกไปกินอาหารนอกบ้าน โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าสืบเนื่องจากข่าวนักร้องดัง แล้วเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนที่นักร้องเขาตรรกะป่วยนะคะ นอกใจกันยังไงก็ผิด ถ้าไม่อิ่มก็ต้องคุยกันตรงๆว่าจะแก้ปัญหากันยังไง แต่ไม่ใช่ไปนอกใจแล้วให้คนอื่นมาเยาะเย้ยแบบนี้ คนที่เม้น เคยลองถามเมียที่บ้านไหมว่ามีความสุขหรือเปล่า ลูกภูมิใจไหมที่มีพ่อแบบนี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝากไว้ให้คิด และล่าสุด หลิวมนัสวีโผล่ไอจีบุ๋มปนัดดา หลังฟาด เพื่อนหนุ่มกะลา แซะพาดพิงเมียหลวง ให้อาหารผัวไม่เต็มที่โดย หลิวมนัสวี ได้เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่า ตรรกะป่วย